สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ พามา ถนนราชดำรินะคะ ตอนนี้อยู่บนข้างบนอยู่นะคะ ยังไม่ได้ลงไป ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านล่างพร้อมกันเลยค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะข้างล่าง เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะเพื่อนๆ
เดี๋ยวเรากินข้าวในห้างกันก็ได้ ไปไหว้พระข้างล่างเลย เราจะมาไหว้ บอกเลยมาไหว้พระพรหมแถวแฟนแถวราช แยกราชประสงค์นะคะ
เดี๋ยวเรามาไหว้ขอพร พระพรหมนะคะ แถวแยกราชประสงค์นะคะ นั่งรถไฟฟ้ามาสะดวกนะคะเพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศ มาให้เพื่อนๆชมค่ะ ดีรัตเอากล้องมาซ่อมด้วยค่ะ ที่ศูนย์แคนนอนที่สาทรนะคะ มาครั้งแรกนะคะ
ดอกไม้ไหว้พระเชิญครับ
นี่บริเวณด้านล่างนะคะ เมื่อกี้รัดอยู่ข้างบนนะคะเพื่อนๆ คนเยอะมากเลยค่ะ
พาเพื่อนๆมาไหว้ พระพรหมนะคะ ขอพรแถวถนนราชประสงค์นะคะ แยกราชประสงค์ค่ะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกคน คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการขอพรนี้ คือท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆ อันนี้จะเป็นพวงมาลัยดอกดาวเรืองนะคะทุกคน จะมีนะ อันนี้ก็จะมีรำแก้บนด้วยนะคะ รำแก้บน เราจะพามาดูนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีอย่างนี้ มีช้างเอราวัณนะคะ
你到前面一点嘛，喂。
ร้อนเหรอ นี่ข้าวหลามแก้บนนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คลิปนี้แล้วและน้องน้ำชาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พอดีก็ ตอนนี้ก็แดดร้อนมากเลยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้มาเที่ยวมาชมมาไหว้ขอพรกันนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ